สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขหนังสือพิมพ์และแม่นมากขั้นเทพ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม เลขเด่นไทยรัฐ สี่ แปด สอง สาม หนึ่ง เลขเด่นเดลินิว สี่ หนึ่ง สาม ห้า สอง หก เก้า เลขเด่นบางกอกทูเดย์ สี่ หนึ่ง หก เก้า สาม สอง ห้า แม่นมากขั้นเทพ ให้เลขเด่น แปด ชุดสองตัว ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด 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 เก้า แปด ในงวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม เลขเด่นไทยรัฐ สี่ ห้า สาม เข้าสามตัวบน หนึ่ง เข้าสองตัวล่าง หนึ่ง หนึ่ง เลขเด่นบางกอกทูเดย์ หนึ่ง เข้าสองตัวล่าง แม่นมากขั้นเทพเลขชุดสองตัว หนึ่ง หนึ่ง เข้าสองตัวล่าง นำเลขเด่นไทยรัฐจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สอง สาม สอง สี่ สอง แปด สาม สี่ สาม แปด สี่ แปด ในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมเลขเด่นเดลินิวและบางกอกทูเดย์ตัวเลขเหมือนกันทั้งเจ็ดตัวนะครับ ก็นำมาจัดเป็นชุดสองตัวได้เหมือนกันคือ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เก้า สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เก้า สี่ ห้า สี่ หก สี่ เก้า ห้า หก ห้า เก้า หก เก้า นำเลขเด่นไทยรัฐเดลินิวบางกอกทูเดย์มาเทียบชน มีตัวเลขที่ชนกันอยู่สี่ตัวคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ